ไอ้มันตกมันออกเขาแต้วเหนียบัดนี้เจ้าพญาป่าพ่อข้อทั้งหลายเก็บกำนำไปให้หมดให้เสียงแล้วได้อยู่เย็นเป็นสุข ตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการก็มีข้าวน้ำกำกินเรายาป่าปิงข้าวต้มขนมหมากเบียงปูยาไก่ต้มตัวหนาขาไก่ต้มตัวใหญ่มีสวยเทียนดอกไม้สัพพะยังเชียงปูจาทั้งหลายน้ำอบน้ำหอมตั้งแต่วันนี้ก็ขอให้สามสิบสองขวัญแห่งเจ้านี่ได้ไปตกประหลนก็ขอให้ป้ากันปีกไว้ไหวน้ามาอยู่ขมอมจอมขวัญได้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นสิริมงคลน้ำโจกน้ำหลาบน้ำเข้าน้ำของเงินทองของใจทั้งหลายเมื่อพวกนี้ได้อยู่ดีกินดี มีพลามัยเข้มแข็งด้านจิตด้านใจอยู่มีใจไปให้มีโชคมีลาภสุขกายสบายใจตั้งแต่วันนี้ขอมีข้าวน้ำกำกินไก่ต้มตัวหนาขาไก่ต้มตัวใหญ่มีใจไผ่จมบานสามสิบสองคนแห่งเจ้าไปไปเนี่ยไปตัวไปหัวไปคิงได้อยู่ดีกินดีมีพลามัยเข้มแข็งขวัญแข็งก็ผ้าขวัญกายอยู่ก็ล้มเป็นตีหักตีหงแก่เปลี่ยนแก่ผงแก่เจ้าแก่ไหนมีแก้วสายคำสู่แล้วเอาโจกเอาลาบมีความสุขกายสบายใจมีกำลังนักมีกำลังไหลสุขภาพแข็งแรงพระไม่เข้มแข็งให้สุดหมูปอปอเข้าปอของมันพร้อมหิมากล้าขึ้นมาหมุนตุนเต้าได้อยู่เล่าโซดีนั่นจุงเชือกนี้เจียงแต่ดีแม่นได้ไปลงประหลงก็ขอเพียงไหวไหวน้ำมาอยู่กับเจ้ากับจอมยังเข้าควันตะลีเตอกูมัง ลีสันเดียจันในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันใจงามที่ถีอันเก่งกาใส่ซองผ้าเลิกยามดีสลีอาจารย์ใน วันนี้ก็เป็นวันดี เป็นวันสลีโอโจ เจ้าฟ้าทำไทยลามย่อมมีโค มีตังปิศนุโคบาตนเก่งกาไตหลวงป้าผู้ข้าหากไปเรียนเอามาแต่เขาตนจังเราเอาควันขอปิศนุกันจุงไปติดไปผันเอามาให้ได้มีตังเข้าตอกดอกไม้ใส่สวยเลี้ยงเป็นถ้อยมีตังเราหัวเด็ดหาหอยใส่แป้งแก้วยอพายมาผู้ใหญ่สี่คดสี่กอมผ้าขาวผ้าแดงก็มีพร้อมพร้อมเปียจักน้อมปันคองขอพ่อเอ็นดอผู้เป็นแหล่ผู้ใครจุงไปซอใจช่วยกันหากันตันได้เสวยสุรามแป้งแก้วกันตันได้เสวยแล้ว จุงพันแผ้วแผ่วไปแม่นว่าควันเจ้าเสียพาเพิ่งเตียนแหวนหวีเข้าของเงินคำจะตาตนตัวสุนทรอินจอยนี้ไปตกน้ำก็ขออย่าเจ้าได้ไหลแม่นว่าควันเจ้า จะตาตนตัวสุนทรอินจอยนี้ไปตกไฟก็ขออย่าท่านได้ไหมแม่นว่าควันเจ้าเสียพาจะตาตนตัวสุนทรอินจอยนี้ไปอยู่ลมไม้อันเป็นลมกว้างสัญญาเป็นที่อยู่แต่วันอาอยู่เผาตนจังเราเอาควันขอพิษณุกันจุงไปติดไปพันวิงวอนอ่อนอ้อยกันทานบ่ปล่อยให้เจ้าได้แถมแหวนกันตันจากำแข็งให้ได้แถมแก้วกันตันปงปล่อยแล้วจุงนำเอาขวัญหนอแก้วหนอเก ญมา เราคนตา กูมา มาอยู่กับตนกับตัวกับหัวกับคิงเชียงกับเข้าขวัญแห่งเจ้าจะตายสุนทรนี่จอยนี่หมอให้เกียรติคุณมุนใจให้อยู่ดีกินดีพลไม้เข้มแข็งในชีวิตในใจขวัญก้าวขวัญแข็งเป็นสิริมงคลในใจลีเติมกูมา ดีสันดีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสีวันใส เป็นวันเพิกเสร็จขับไก่จืนเชียงคานวันนี้ผู้ข้าก็มาแต่งเขียงอลังการไว้ท่ามีทางเสียพานมากนานามีทั้งจีนและปามมีทั้งพวงมาลาและแดดอกไม้ ผู้ข้าก็มาตกแต่งไว้จุอย่างปันอันขอเชิญสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าวันนี้เราก็หากแม่นวันดีปังเนอปังเนอขวัญให้ขวัญวันนี้ผู้ข้าจักจะลำพันมาแต่เก้าแต่เงาแต่เมียพันธรรมะเบียงตนเมียเจ้าเกิดมาหัวเท ปัตวีตังถาดอาโปตาติต่อเตโจหหุมวายโยคุมอินทรีย์สมาลัดขีได้ชื่อว่าจินตลอคาถาอันพระพุทธเจ้า หากสำแดงทุกเหลวแรงเสพสร้างในตาทางเมียงหลวงเดินทางไก่กวางตุงยากยินลำบากแต่นักหนาเป็นอันโศกาทุกสิ่งเปียเตียวไว้วิ่งสงสารจิตวิญญาณเต่าเส้นผมผ่าแปดอันพัดเตียวแวดไปมาจิตกรรมมาลีนั่นนากาเวสันโตก็แสวงหากันกันว่าประสบพบพร้อมแล้วจึงจะมาหล่อมหล่อเข้าในปฏิกุศลแห่งห้องกระพะท้องแม่มันดาเต่าต้มน้ำมันงามเม็ดเดียวหนึ่งแต่ดีลีกันเจ้าอยู่ได้เจ็ดวันแล้วลมพัดไฟเขียวน้ำเฮือคนจึงเป็นทุนเจนอยู่มามุนไปมัง น้ามาทำพอมาแต่งพอเฮอเป็นแปลงสังขาราขันคือว่านะมาแต่งเฮอเป็นน้ำโมมาแต่งเฮอเป็นดินปุดมาแต่งเฮอเป็นไฟตามาแต่งเฮอเป็นลมยามาแต่งเฮอเป็นเนื้อตัวตามวนธรรมสังคีนีพอมาแต่งเฮอเป็นตาวิปังคะสู่เจ้าพอมาแต่งแปลงเฮอเป็นโหตาทุกขถามาแต่งเฮอเป็นดังพุกลาปัญญาติมาแต่งเฮอเป็นปากยามะกะมาแต่งเฮอเป็นลีนพระกรรมฐานเจ้าพอมาแต่งแปลงเฮอลมให้ใจเข้าออกได้อัศวาสนิสวาสพระวิพังคะสู่เจ้าพอมีแปดคำปีหน่อน้ำหน่อไปดี อยู่ในขันธะสันตละรูปร่างแห่งเจ้าแต่ดีเลตัวตัสสะมันดังคุณนางอันนี้เป็นคุณแม่ได้สิบสองเสด็จปองเข้ามาสู่เป็นนามรูปมีใจโจปุ่นปกอายตนะทั้งหกยังบ่พร้อมเตียอาโตกะฟังยังเคียงอันติดเนียงโดยขัวในคือว่าอาทาง อุตริยังจะมาทะเกมาทะลุงอันว่าเอ็นเส้นใหญ่กำเนิดของเจ้าเกิดออกมามีเจ็ดร้อยเอ็นเส้นน้อยกำเนิดของเจ้าเกิดออกมามีเจ็ดพันสอดสูนกันอยู่ในขันธาสันตละรูปร่างแห่งเจ้าแต่ดิลีเอกาวิสติปิตาคุณังอันนี้เป็นคุณพ่อได้เสาเอ็ดเสด็จเข้ามาต่อหุ้มห่ออยู่ในกายามกันได้เจ็ดเดือนมาลักษณะรวมกันจริงพร้อมกันได้เก้าเดือนสิบเดือนถึงแล้วเจ้าจึงพระสูตรออกจากท้องแม่มารดา ผงหมู่พี่น้องญาติวงศาทางพิตาเอาอาแห่งเจ้าเขาก็พากันเรียกมาพอยำสะสาวหอบเอาเจ้ากินนมวัดนี้เจ้าใหญ่มาแล้วเนี่ยเราขิงขมผงสัตตะลอมมันหวานแจ้วแจ้วย่อยเยี่ยมเปรตเทวดาเหตุนั้นแหละเจ้ายอดคำขาจุงหมีที่ข้าอายุเตียงมันสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าเสียปามเพิ่งเตียนแหวนวีเข้าของเงินคำจ้าตาตนตัวสุนทรอินจอยนี้จะไปแววนสะสนสอดดันลาเสียแต่ขาบเราขึ้นมาเราคนเธอ กูมา เอหิจิตังปิยังมะมะยังปุถะเสโถปริวนะเยสุจิงสมาธิมามนันตริกันจาติมาไปทุกขังตงขังนาขังป่าขังดอนสลีที่น้อมมุมอนเสียผ้าไม่ดุงนาปะค้ายิงกว้างก็ขอให้เปียกไว้ไว้น้ำอยู่กับตนตัวแห่งเจ้าชะตาสุนทรใจเป็นสิริมงคลความสุขกายสบายใจเพียงแต่ดีเธอกูมา อันจันโสอาจจะใจโยลังกาติมเปภวัยยาอันว่าสามสิบสองขวัญแห่งเจ้านี่นาจะได้ไปหลงอยู่ในเมียงโคดและเมียงนางตั้งจันฟ้าหกสวรรค์บัดนี้ อายุแห่งเจ้ายังบ่ถึงทันวันเดลาขาบเต่ามาสร้างบุญมากหลวงหลายเต่าคงขวายกระทำบุญไปละเตียละน้อยบัดนี้อายุแห่งเจ้ายังบ่พอลอยยังหนุ่มน้อยแต่ดีหลีบัดนี้ของอันใดก็มีในเสียงพร้อมๆตกแต่งน้อมเป็นของขวัญมีตังเงินคำและเสียผ้าเขาก็มาตกแต่งดาไว้ตามากนานามีทั้งจีนและปามแต่งจะดาเสียตอนสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าจะไปอยู่เฮอแดดร้อนและหนาวฝนสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าอย่าไปอยู่ที่ป่าไม้เป็นคนให้เมียงคนพ้นเขต อันเป็นเมียงหอเป็ดเมียงแขวเมียงหอเขตอันเป็นเมียงหอเป็ดนอกศาสนาสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าอย่าไปอยู่ยังอย่าน้ำและวังป่าสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าอย่าไปอยู่แขมปู่ป่าและกุ้งเนียว อันโซสอดเชียวในน้ำแม่นาทีสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าอย่าไปยอม กิเลสต่างสงเสพสร้างอาศัยสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าอย่าไปเดินลงไก่ต่างดาวสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าอย่าไปอยู่เมียงท่านเต้าไอ้สวนสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าอย่าไป สนุกสงวนบวชเล่นในที่เทียนธรรมก็หาสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าอย่าไปจมบุพาแก้มมลาผู้เพิงจอมรถดอกดวงบานในหิมพานป่ากว้างเปติเสพสร้างแห่งทิพยาตอนลาจีจรมวลมากเขานั่นหากยินดีสิ่งสันนี้พร้อมๆผู้ข้าเรียกร้องจุงมามาตามบุพาวิเต ศาสนาก็บอกวางผู้ดอนคู่ข้อมบ่เป็นที่สร้างแห่งอามาละโยยันที่นั่นหนามีนามบางเปรตเป็นวีทิพเหล่านี้นะก็มาเป็นทิพใหญ่ที่แปลงไผ่แห่งโพธิญาณเป็นที่สร้างสมภารแห่งพระเจ้าโพธิเก้าโลกาปางเมียพระพุทธาอันกว้าง ปางเมียเจ้าเกิดออกมาอยู่สร้างกลางพลปางเมียเจ้าเกิดออกมาเป็นคนยินดูยากอดลำบากได้สิบเดือนจริงใหญ่ถึงขวบไข่ได้สิบสองเดือนจึงมีแรงเนี่ยตนแข็งพออย่างใด พ่อแม่ก็มาละเจ้าไว้ย้ำเมียเจ้านอนรับยากันกับลูกน้อยตื่นแล้วแล่นมาหาพ่อแม่ก็จริงซอจีนและป่าเขานำมาปอนเจ้ารักลูกเต้าอย่างเหลียใจ การปันสิมะไว้มาหลายท่านพอแล่นเต็มบ้านมัวเมากันปันสิมะไว้เป็นคู่ผัวเมียอยู่สูงกันจะลำพันถึงเท่าพันวุ่มเว้าก็บ่ดีจู แถมสองหูก็มาลึงภายนอกเนี่ยก็บ่ถึงใจแข็งบ่มีแรงเป็นดังเก่าเท่ามาอ่อนหัวเข่าและแข่งขาอันนั้นใดชื่อว่าสลานเท่าบัดนี้อายุแห่งเจ้ายังบ่พอลอย บ่พอพันบ่ถึงวันยามแห่งจันฟ้าภูคาเรียกร้องจุงมามาสามสิบสองคนเอ้ยวันเจ้าจะตา ตนตัวมสุนทรอินจอยนี่ขอรีบเลี้ยวปันมาหมดพร้อมเสียงจงเฮมาทั้งควันเกสามโลมานาคยังเขตเก่าพร้อมหน้าปากหมู่ลูคองเฮมาทั้งควันสบควันดังควันแก้มยิ้มแย้มหมู่ฐานา เฮมาทั้งขวัญสะลือและขวัญทองขวัญน้องขวัญแข้งขวัญขาขวัญปตาตาจูเบียงมาพร้อมแล้วจืนจมบานบุคคาตวันและล้มตั้งเขาสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าจุงมามาขวัญหัวนั่นเอง จุงมาอยู่หัวกับผมขวัญดังดมดอกไม้ขวัญหูไว้แก่นพังธรรมจุงเฮมาตั้งขวัญแขนเราลำปองแก้วขวัญเอวแก้วไออาอกกลมขวัญทานลมทั้งสองต้นเต้าขวัญแหล่เจ้าก็เฮมาอยู่แลงามทาง ขวัญขาก็เฮอมาอยู่ขากับตีนขวัญตีนคอยอดเที่ยวดิน มันยกอย่างย้ายขวัญกิ่งไปเลยลามมาขวัญลางนอนสลีนาและศาสตร์บางขวัญปากเจ้าอย่างเสียงหวานขวัญมือเหนียวกลางเหนียวน้ำเหนียวก้อยเหนียวจีและแม่เมือแม่นเป็นดังเริ่มก็เฮอมาหมดพร้อมเจียงมารับรองเอายังของเลี้ยงหมู่โภชนามาตรงอยู่เรียนมุ่งนามาอยู่คามุงทีมาอยู่เรียนนอนหัวเลี้ยงบ่อนนาแก้ว กดเสียวแล้วด้วยไม่คำตัวติ่งสามอันว่าสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าสโปริสะผู้เป็นเจ้าเสียปาเพิงเตียนแหวนวีเขาของเงินคำจะตาตนทวมสุนทรอินจอยนี่บ่แตกบ่มางอย่าอ้างว่าจังนี้จุงพากันอยู่สดสดีกุมเทาข้าจักสู่ควันเจ้าจุงหายจะยังโลกาอุบาทหายเสียยังพยาธิกังวลจุงให้อยู่สุขสบายตนกุมเทา อายุเจ้าจงให้อยู่ที่ คำเราคนตากูมามกูมาเอหิจิตังปิยังมะมะยังพุทธเสโทปริวนะเยสุจิงสมาธิมานันตริกันจติมาเออแม่นแต่เข้าตกขวัญแห่งเจ้าจะตาตนตัวสุนทรอินจอยนี่ไปตกปลนก็ดีป้ากันปีกไว้น้ำอยู่ขมอมจงขวัญตอนนี้ไปนาอยากกันนี้จะปักมันจะปอนความพ่อหลวงพ่อกินเขาล้ำลำลงรับดีนอนดีมีความสุขกายสบายใจอยู่ให้มีใจไปให้มีโจกมีหลับในที่ไปนาก็ขอขวัญไข่อยู่ผ้ากายอยู่ล้มตะลีเตอจะป้อนเข้ากันนี่นำสำรันหักษาตนสาตัวหักษาเจ้าหักเข้ากันอยู่ดีไม่สุขกูมาม อืม <coughs> ว่าติงสาอันว่าสามสิบสองขวัญแห่งเจ้านี่น้ำมาลอดมีเสียงความพร้อมแล้วจุมาเสวยยังโภชนะเลยของไข่ยังไก่ต้มกูนี่หากอาจกำดีมีตังเขาสาลีเขาอาจอนหนึ่งสุกอ่อนกินลำข้าจักจำนำแต่งไว้จะบีบีใดจักแต่งไว้เออเป็นกำข้าจักจำนำแต่งปอนจุงมากินอิ่มท้องเต็มตนสามสิบสองขวดมงคลแห่งเจ้าจุงมากินข้าวกับจีนและแดกับปลากับตังกุกุพันดาไก่ต้มกินแล้วเปียบ่เฮอเจ้าได้แสบสมและคุ้มใจ กินแล้วจุงมากินเสียยังน้ำจริงใสเย็นบ่อุ่นบ่ขุนและท้องที่กินแล้วจุงมากินยังกัตตาลีและกล้วยอ้อยเย็นใจจอยหากินลำข้าจักจำนำแต่งไว้จะบีบีได้จักแต่งไว้ให้เป็นกรรมข้าจักจำนำแต่งปอนจุงมากินอิ่มท้องจูพาการกินแล้วเปียบ่เฮอเจ้าได้ผ่านใจลำบากแล้วจงเฮอหายเสียยังทุกอยากเวทนากินแล้วจงหายเสียยังโลกาอุบาทสัพพะพยาจงหายสัพพะอนรายจงหายไปทุกสิ่งจงเฮอเจ้าได้สุขลำยิ่งกว่าไปหลังสุขเมียเจ้าไปและเจ้าอยู่จงเฮอเจ้าได้อยู่โอเทสวัสดีเราคนเตอสลีสลีสิบปกรณ์ไก่สอนร่วงดอกไม้มานี่ผู้ข้าใดก็หากเป็นวันดีเป็นวันใจญาติถีอามารีสะโจกจอบราชามานี่ผู้ข้าแต่งสปอกมาแต่งจะได้มาไว้ท่าตอนก็มีนี่เสียงพร้อมอย่างปานอันขอเชิญสามสิบสองคนแห่งเจ้ามาเสวยยังโภชนะเลยสะอาดมีตังสุขามาสะจาดข้าวต้มข้าวนมหากามดีมีตังคัตตาลีหมากผู้กล้วยอ้อยหวานใจจอยหากินหวาน มีทั้งข้าวจานข้าวแจปลาปิ้งแหล่เป็นตัวข้าวนมหลัวใส่มะพร้าวข้าวเจ้าใส่น้ำมันหมูขนมมีทู่ใส่ด้วยข้าวต้มกล้วยใส่จานแป้นข้าวนมแทนจืนใหม่หอมรสไผ่ต่อดังเสียงกินช้ำก็มีในเสียงมีทางมาจุกได้มาเคียงลูกไม้หากสุกดีมีทางคัตตาลีมากู้กล้วยอ้อยหวานใจจอยหากกินล้ำมีทั้งกล้วยจันกล้วยเตีบลูกบุหรี่กินหวานยังสงสารคนใหญ่สามสิบสองคนแห่งเจ้ามีใจไผ่จมบานสามสิบสองคนแห่งเจ้าพากันมากินข้าวเสียงพร้อมพร้อมบ่ลำวันแล้วจุงปากันปีกไว้ไว้นามากินเหล้ากินยา กินสุราอันขุนเค็มอะไรออกจากเล่มให้กินอะไรออกจากกองแก้วตกแล้วยังแปลงเงินตาหอมกะลายิ่งกว่าดอกไม้หอมยิ่งกว่าพระเนตรไทยไทยทำเด็ดหวานลำเป็กเพียงน้ำอ้อยเป็นเราน้ำย่อยตกเหนียวทีกินเนื้อมีเดทีอานุภาพกินเฮมีโชคลาภปรากฏกินเฮมียศยังเต้ากินแล้วบ่โศกเศร้ามองใจกินแล้วคิดอันใดดังไผ่แล้วใจก็ใหญ่มีมากินแล้วไปไหนมาบ่ทุกข์ยากกินแล้วกำปากหักลูกแข็ง กินแล้วเหม็นมีแรงต่อจ้างกินแล้วใจก็กว้างมีมากินแล้วหายโลกาพยาธิเปียที่หากใครนี้สามสิบสองคนแห่งเจ้ามากินน้ำสิทธิใจยาบ้านเราก่อนเธอมากินข้าวกินเหล้าแล้วจุปากันปีกไว้ไว้น้ำมากินน้ำอายังอุตกังจราธนานังน้ำอันนี้ใส่ก็ใส่เย็นก็เย็นบอกคุณทองใส่ดีอันนางบุตรีหากไปอาบรักแล้วหาบน้ำมาเป็นน้ำแม่คงคาใหญ่กว้างกินอิ่มแล้วสลาสลงจำละองหัวไหลกินอิ่มใส่มีแรงใส่ว่าแวงมีหนึ่งแก้วกินอิ่มแล้วหากใจดีบุญเจ้ามีจึงได้กินได้อาบมากินน้ำบ่อสังจึงมาสาบตองมากินน้ำน้องจึงมาสาบจ้างกินน้ำบ่อแก้วกว้างเจิบเจิมสายเราก่อนเติบโตทำทางสามีเข้าคนมิตรมณีไอ้นี่มีสุขสำราญใจตรีเตอ กูมามากินข้าวกินน้ำเสียงพร้อมพร้อมพอละมวนแล้วหลวงป้ากันมาอมเมียงอมหมากกินแล้วหอมปากหอมคอมาจุกล้อจุตาดากินเสียงพร้อมพร้อมมุนมังเต้าถองถองมาเคี่ยวมากำของเชียงใหม่ที่เสียใจสุญญาปูไปหนาสแลมบุญแต่งแต้มหากสุบดีมีทางบุรีอมเมียงตกแต่งดาวไว้นี่เสียงใส่ขันไว้อาลังเจิญขวัญทั้งหลายมวลหมู่มาพร้อมแล้วขวัญเมียงแก้วอยู่ตีกาสามสิบสองขวัญแห่งเจ้าพากันมากินข้าวเสียงพร้อมพร้อมประมวลแล้วจงข้าเจ้าขวัญขวัญเจ้าให้อิ่มเต็มใจมามัวเมามาเล่นอยู่กับกันขอราตนามายำวันอย่าจ้ายำเมียผู้ข้าขอวอนกินแล้วจุงปากันมาเอาโจกเอาลาบเอาปอนเราก่อนเถอะพุทโธพุทธังรักษาธรรมโมธรรมังรักษาสงฆ์รักษาพุทโธกันฮะธรรมโมธรรมังกันหาสงหะอายุขังพลังใจหยาตุวังใจหยามังกะลังนึกขวัญกล้าขวัญแข็งกินนอนสลานหักเสียเจ้าสมยิมสุขสำราญใจได้ลีเตอกูมากูมา เอาวางสูนี่ผมเออนั่น อ่า เออไปแปะเนี่ยไปตัวไปหัวไปคิงก็มีน้ำอบน้ำหอมน้ำส้มปล่อยสลาสลงเออได้ซักเขาน้ำหัวขวัญก้าวขวัญแข็งมีบ่ามีแรงได้ลีเตอกูมา เออให้เอาหนีให้เอาหนีดีก็มาดีก็มา พุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาพุทโธพุทธังกันหะธัมโมธัมมังกันนาสังหะขวาพลังอาทิอุณาสวิชัยโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสันตาหิตตยะตวงตวงขันหิเตวะเตปริวเสมอาสาสันเจอามานุเสหิภวะเขพยะเคนะเควิเสปุเต อากาลมะละเนนะจะสัพพสัมมะละนามุโตปะเปตวงกาลมาลิตังกเสวะอนุภาเวนะหุนตุเทวสุขีตาจาริขีตังจิตติตังปุสังตนังวัจนังอลุงปะเลสังเทสนังสุตวะอายุปวัตติเมนตะเข้าตะขวัญนี้จึงว่าเออน้ำอยู่ตนตัวอยู่ดีไม่สุขที่ใต้ลีเต ติปิโสวิเสเส อิเสเสพุทธานามิอิอิมีนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิยะหะวัสตะสนะขันหะเนหะเนหะขันหะอุสเพตันตระตะคงเพศเอวังหะเอวะนะมะนะอะนะอุอุนะอุมานะมะกุมากุมา อืม ดีสันเนียจะในวันนี้ขอเป็นวันดีเป็นวันสลีอามาลีสะโจกยังน้องเงินคำมีหลายของบ่รู้ใครผู้ขายเจ้าผู้มือเจ้าเบียงซ้ายโดยเส้นพายอันบริสุทธิ์เขาใหม่จักเสไว้เป็นมงคลจู่สิ่งให้เจ้าได้อยู่สุขลำยิ่งกว่าไปหลังทุกภัยภัยก็ให้กาขาดน้ำขิงขาดทุกจ่าไปบัวไม่บอน สักกะวันมากะวันตังเก่าให้เจ้าจำเริญไปด้วยธรรมพุทธิสี่ประการมีประทานว่าอายุวันนาทุขาปลาไปอยู่น้ำใจใจนั่นจงจะมีแต่ลีตัง โอมพุทโธละกติธัมโมละกติสังโฆละกติโอมตนะมัตนัง มหาลพังสโตมหาจนุมัติอุปคุตังมหามัติกุมาม ดีมีสุขสำราญบานใจเออผลข้าวขวัญแข็งเออให้เอาหนีเอาหนีดีก็มาดีก็มา มัดมือเบียงซ้ายขวัญเจ้ามาผมมือเบียงขวาขวัญเจ้าได้อยู่มันเป็นมงคลวุฒิเกิดกับตนขวัญเจ้าดมขวัญเจ้าจะไปจมอยู่ป่าไม้ทุกแห่งห้องเมียงผีจงเฮอมาอยู่ดีกับเลยเจ้าไรเสาขอบเขาอย่าเจ้าไปไหนเป็นใครเจ็บใจปวดท้องทุกโศกต้องกายยาจรีหอนห้องพัดต้องเตือนตนยันมงคลหลวงใหญ่กว้างตะพลังจ้างพอไปให้เจ้าจิตาสุนทรอินจอยนี่สุขสบายเต้าคุมเท่าพุทธอายุธรรมอายุสังฆอายุพุทธจตาธรรมจตาสังฆจตาพุทธโจกธรรมโจสังเตมะมะนาสาริติมุทังสนังเอหิจิตังอิมุสนะเมตตาสมพุทธิเปมุสนะอิติโยอิโสจิตังนะกุมา กุมา ดีสันดีสิทธิโยกเป็นวันพ้นจากโศกโศกาผู้ข้าเจ้าผู้เมื่อเจ้าเบียงขวาไปเส้นไฟอันบริสุทธิ์เขาใหม่จักใส่ไว้เป็นมงคลจู่สิงเมื่อเจ้าได้อยู่สุขลำยิ่งกว่าไปหลังทุกไปไผก็ฮือกากาดน้ำขิงกาดทุกจ่าไปบัวไม่บอลสักกะวันมะกะวันทางเก่าเมื่อเจ้าจำเริญไปโดยธรรมวุฒิสี่ประการมีประทานว่าอายุวันนะสุขาปลาไปจุน้ำใจใจนั่นจงจะมีแห่งใจดิเตออมโทรคติตมุลคติตตะตะรังมหาพระโตมหาถังมหาเถรังมัดกูมา สุขสำราญบ้านใจเอาจับนี่คอบอกหวันเออสลีสัสดีใจญาสัพพะสัตถุมินาสันตุสหายอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลีอมฤตสจง มันเตียงตีกามหารามผู้ข้าได้มาส่งเคาะรดน้ำสะสางล่างสวยพระมุนทินเคาะวิบากกรรมอยากใจที่มาต้องมาทำเจ้าชะตาสุนทรนิจอยนี่ก็ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขวัดนี้ก็ได้ตกแต่งแปลงแหนบน้อมพร้อมน้ำมาเสียใหม่ผ้าใหม่แว่นหวีเงินคำกำแก้วเออเข้าน้ำคำกินสัพพะยังเขียมปุจจาทั้งหลายแม่นแต่เข้าเจ้าขวัญหนึ่งเจ้าชะตาสุนทรนิจอยนี่ได้ไปตกประหล่นก็ดีเราเวให้หนอยู่ที่ซาตำบลหนใดก็ดีเนื้อป้ากันปีกไว้ไว้น้ำอยู่ขมอมจอมขวัญแม่นได้ไปตกน้ำก็ขอจะตันได้ไหลแม่นได้ไปตกไผ่ก็ขอจะตันได้ไหมไปอยู่หลมไม่ก็เฮือปีกไว้น้ำอยู่ขมอมจอมขวัญเฮือได้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นสิริมงคลสุขกายสบายใจนี่ก็ขอพันมาหาก็ขอพันใดตั้งเขาของเงินคำเขียงใจเมื่อไหลมาเทมาถึงลาภถึงผลสิ่งเงินสิ่งทองเขาของเงินคำสัมปติวงศาอย่าตกเสียดายสูญหายเสียแก่ยางเป็นเขาของคำเสียปาเกิดตั้งใจแม่นแต่เขาตะขวัญแห่งเจ้าชะตาสุนทรอินจอยนี่ที่ศีลนินท้ายขึ้นที่ต่ำในยำที่สูง หลอดปืนเฮาสิ้นเฮาเสียขี้มาไตรจันได้งมคอยของสวดอันก็ดีบ่ให้เป็นกรรมเป็นเวรบ่ให้เป็นทุกข์ยากยากใจตั้งแต่วันนี้ก็ขอให้เขาให้ขวัญนี่ปกปักรักษาอยู่กับมองขวัญมีน้ำอบน้ำหอมน้ำสวยสละสลุงอยู่เย็นเป็นสุขขออาราธนาบุญคุณคุณเจ้าปู่เจ้าย่างเจ้าพ่อเจ้าปู่อันใดก็ดีเจ้าปู่เสียก็ดีให้เจ้าบ้านเจ้าเมียงที่นี่ก็ดีที่ครบนับถือพุทธธรรมพระสังฆเจ้าทั้งหลายคุ้มครองปกป้องรักษาน้ำโจกน้ำหลักน้ำคอน้ำของมีคือคิดมีผันสมจิตสมใจความมาปรารถนาอยู่ดีกินดีมีพระเมเข้มแข็งด้านจิตด้านใจอย่าไหวหน้าไหวตารถถึงใจก็ดีอยู่ให้มีใจไปให้มีโจกมีลาภพระเมเข้มแข็งกินข้าวล้ำน้ำลงรับดีดีอยู่ดีไม่สุขเขาขวัญไม่มีจะมนมัดคือเทือกขวัญแล้วหักษาตนเสียตัวหักษาเจ้าหากเขาเจอความสุขกายสบายใจได้ส่งได้เสียได้แก้ได้ไขอาบน้ำหมกน้ำมนต์แล้วผาธนาเอายัง ญาณนั้นนะเจ้าสุขสามประการคือสุขสำราญไปไปนาสุขหลกลามยังคนบ่ได้ล้นลำบากเป็นทุกอย่างมองขีเขาของมีบ่ได้ก็ทางใจทำใจโลกภัยพยาธิผมมาต้องบาดในตนสุขในบนจันผ้าแดนแหลงลาหกสวรรค์สุขอนันต์มันเตียงบ่บิดเบี่ยงไกลกาตุนัตบอดแจ้งจอดสู่ยอดเตระพันไปจุยามใจใจนั่นจูงจับมีถึงแต่หลีกายะกำมังวจีกำมังมโนกำมังสภาโทสังขมันปุโนตอนนี้ไปนาก็ของเขาขวัญนี่อนุญาตปาดผมผู้พระรักษาอยู่ดีกินดีมีพระเข้มแข็งถึงแต่หลีทางอิสิทังปฏิทังทุมังคีปะเมวะสมิสันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันทองปนาละโสยถามณีโสติละโสยถาวะสปีติโยวิวาสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมะเตภวะตนตาลโยสุขีติกายุโกภวังอาภิวัตนะสิริสานิจังบุตาปจายโนจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังนิพพานังปะละมังสุขั ง
ธุสาธุสาธ
เออนี่เด้อเข้าขวัญเมียตะวันหักษาตนษาตัวหักษาเจ้าหักเข้าขวัญอยู่ดีมีสุขไปไปเนี่ยไปตัวไปหัวไปคิงเอาขวัญก้าวขวัญแข็งมีบ่ามีแรงหาดีมาใส่หามันแห่งสองเฉยโจกใจไม่ถีสลีสุภาเจยะมังคละได้หลีเถิ
ุ สา
ง ที่